สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันเช่นเคยครับ Sale Esso ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับเจ้าพ่อเซเลนะครับวันนี้นะครับเราไม่ได้มารีวิวรถนะครับ แต่ว่าจะมาติดวิทยุให้ลูกค้านะครับ วันนี้ลูกค้าออกตัว GA นะครับ แต่ว่าเราจะแถมวิทยุของตัว GL ให้ลูกค้านะครับนี่ครับเดี๋ยวเซลล์จะมาทำการติดตั้งให้ลูกค้าเองเลยนะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นภาษาก็จะเรียกว่าชะแลงพลาสติกนะครับ ตัวนี้เป็นวิทยุถอดมาจากตัว GL นะครับใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ แล้วก็ไขควงหนึ่งด้ามนะครับ ตัวนี้เราทำการติดแม่เหล็กเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อง่ายต่อการใช้งาน แล้วก็มีผ้าหนึ่งผืนนะครับ ไว้เช็ดไว้รองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวิธีการติดตั้งนะครับ มีอะไรบ้างนะครับสำหรับสมาชิกนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ใช้ celerio Ga อยู่อยากเปลี่ยนวิทยุนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการติดตั้งกันได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้ากากเดิมๆของตัว GA นะครับ เราไม่มีวิทยุมานะครับ ของตัว GA จะเป็นล้นๆอย่างนี้เลยนะครับ เราจะทำการนะครับ ใส่วิทยุของตัว GL เข้าไปนะครับ แบบตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้มีลำโพงมาให้อยู่แล้ว มีสายไฟมารอแล้ว แต่แค่ไม่มีวิทยุนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดง่ายๆกันเลยนะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ ครับก่อนอื่นผ้ารองหน่อยนะครับ เดี๋ยวรถลูกค้าเป็นรอยนะครับแง้มตรงนี้นะครับ จะมีตรงนี้2จุดนะครับ ใช้ชะแลงพลาสติกนะงัดเข้าไปนะครับ ให้ขึ้นมาแบบนี้นะครับนะครับผมอาจจะใช้นิดนึงนะครับผมนิดนึงโอเคให้มันออกมาอย่างนี้นะครับ เป็นเดือยโอเค นี่ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็สองข้างข้างนี้ด้วยนะครับสองผ้าไว้ไหนครับ เดี๋ยวรถลูกค้าเป็นรอยโอเค พอได้ออกมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ค่อยๆแกะออกมานะครับเลาะออกมาเลย นี่ครับผมตัวนี้นะเก็บวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ2ตัวนะครับเราก็ใช้ไขควงนะครับ ดิดมา ขั้นตอนนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับน็อตอาจจะหล่นเข้าไปข้างในได้นะครับอาจจะมีไขควงแม่เหล็กก็จะง่ายต่อการใช้งานนะครับโอเคน็อตเก็บตรงนี้ครับโอเคน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็งัดออกมานะครับตัวนี้สักครู่นะครับอาจจะต้องงัดให้มันตรงจุดนิดนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมลืมโอเคโทษทีนะครับตัวนี้เป็นช่องไฟตัดมาพาหมากนะครับ จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้กดเดือยดึงออกมานะครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เก็บไว้ดีๆนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้ค่ะยัดใส่เข้าไปนะครับ พอเราถอดออกมาตัวนี้นะครับเราจะเห็นนะครับน็อตตรงนี้นะครับ2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ต้องไขออกมาครับ ตัวนี้ต้องระวังอย่างยิ่งนะครับระวังมันหล่นเข้าไปข้างในครับ ถ้าหล่นนี้เรื่องยาวครับ หากว่าจะเจอโอเค โอเค ก็ทั้งหมดน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับ โอเคครับเราถอดช่องแอร์ออกแล้วไขน็อต2ตัวนี้นะครับแล้วก็นำชะแลงพลาสติกนะครับระหว่างช่องนี้นะครับจะมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับเราเสียบนี้เข้าไปครับแล้วก็ใช้แรงนิดนึงนะครับหลุด จะหลุดมาทั้งยวงเลยนะครับบางทีอาจจะหลุดมาข้างหนึ่งก็ไปยัดข้างนี้ต่อนะครับแล้วก็พอเราถอดตัวนี้ออกมานะครับเราจะเห็นปลั๊กนะครับอยู่2ปลั๊กนะครับ ใช้นิ้วบีบนะครับข้างๆนะครับปิดปึ๊บขยับออกมานะครับ1ปลั๊กนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับดึงออกมาตรงๆเลยนะครับตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะครับมันมี กิ๊บล็อกอยู่นะครับตรงนี้นะครับ ขยับนิดนึงนะครับอย่าใช้ดึงแรงเดี๋ยวสายไฟจะไม่อันนั้นนะครับ แป๊บหนึ่ง ใหม่ๆมันจะแน่นนิดนึงนะครับแต่เราก็ระวังรถเป็นรอยด้วยนะครับตัวนี้ โอเคครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้หลุดออกมาได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหน้ากากเดิมนะครับก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนตรงนี้ แล้วก็มาถึงขั้นตอนวิทยุเรานะครับ นี่ครับผม วิทยุเราก็จะมีปลั๊กอยู่2ปลั๊กนะครับที่มารออยู่ก็จะมีตัวนี้นะครับสีฟ้านะครับเป็นพินตัวนี้ ก็จะดูช่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลยครับผม ไปเสียบสายนี้ก่อนน่าจะง่ายกว่าเสียบสายเล็กก่อนดีกว่าง่ายกว่านะครับ เสียบเข้าไปปึ๊ก ดังปลึกนะครับดังปลึก แล้วก็ โอเคตอนนี้เราอย่าเพิ่งประกอบนะครับเรามาเทสรถกันก่อนเลยครับเท่านี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ จริงๆแล้วสตาร์ทรถเกียร์ธรรมดานะครับอาจจะต้องเหยียบคลัตช์ช่วยด้วยนะครับแต่ตัวนี้เราให้มั่นใจว่าเป็นเกียร์ว่างนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ปิดแอร์ก่อน โอเคนะครับ เราก็มาดูวิทยุนะครับว่าจะติดไหม แล้วก็ลองดูนะครับ นี่ครับเสียงมาแล้ว
ผลของการลงคะแนนนะครับเป็นดังนี้นะครับ
โอเคครับใช้งานได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับลำโพงก็เพราะนะครับ
จำนวนผู้ลงมติ 297 ท่าน
นี่ครับเปลี่ยนคลื่น
เห็นด้วย
ใช้งานได้ปกติเหมือนตัว GL ทั่วไปนะครับตัวนี้โอเค พอเป็นเสร็จแล้วนะครับจบนะครับปิดเปิดได้ปกตินะครับ เลื่อนได้ใช้ทุกอย่างได้เหมือน วิทยุทั่วไปนะครับโอเคครับขออนุญาตดับเครื่องนะครับ อันนี้มาถึงขั้นตอนประกอบแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรยากครับ ถอดมาแบบไหนประกอบไปแบบนั้นนะครับผม ก็ค่อยๆหน่อยนะครับตัวนี้เป็นของใหม่แล้ว โอเค ดันเข้าไปนะตัวนี้เป็นกิ๊บล็อกอยู่สองปีกนะครับปุ๊บ ยัดเข้าไปครับ ยัดข้างล่างข้างบนนะครับโอเคสนิทแล้วนะครับแล้วก็มาขั้นตอนย้อนกลับเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดกุญแจก่อนมีเสียง น็อตที่เราถอดออกมานะครับ4ตัวใส่ไปให้ครบนะครับระวังหล่นด้วยนะครับ ไขไม่ต้องไขแน่นนะครับให้มัน เข้าไปก่อนเข้าไปเกี่ยวลึกๆนะครับเพื่อขยับได้นะครับ ไขพร้อมๆกัน เรียบร้อยนะครับนี่ครับสิ่งที่เรากลัวนี่ดีครับผมยังไม่หายอยู่ตรงนี้ <laughs> ธรรมดาครับผมต้องพลาดกันบ้างครับ โอเค พอไขเข้าไปแล้วเราก็มาค่อยๆไล่ให้มันแน่นนะครับไม่ต้องหมุนแน่นมากนะครับตึงๆมือเดี๋ยวพลาสติกมันจะแตกนะครับเป็นแค่การประคองเฉยๆปกติมันคลิปล็อกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงไฟตัดผ่าหมากนะครับตัวนี้อย่าลืมนะครับบางทีเรา ลืมเสียบไฟผ่าหมากนะครับเราก็จะไม่สามารถเปิดไฟผ่าหมากได้นะครับตัวนี้ เสียบเข้าไปนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคทีนี้ไม่มีอะไรยากนะครับก็เป็นน็อต2ตัวปกติทั่วไป เหมือนเดิมครับไขไม่ต้องตึงมือนะไขเบาๆ เป็นพลาสติกนะครับ ตึงมือ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ โอเคแล้วก็มาไล่ให้มันแน่นนิดนึง โอเคนะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ วิธีการประกอบอันนี้ก็ย้อนกลับนะครับเมื่อกี้เรางัดขึ้นจากงัดลงเราก็ใส่จากข้างล่างก่อนนะครับเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ไล่คลิปล็อกจากข้างล่างนะครับ ปั๊บ ไล่ไปทีละนิดนะครับ นี่ครับผมพอมาถึงตรงนี้นะครับยังไม่ต้องประกอบนะครับอาจจะขืนนิดนึงก็ขืนเบาๆนะครับเดี๋ยวมันจะหักเอานะครับตัวนี้เบาๆนะครับขืนไปโอเคได้แล้วก็กดเลยครับกรึบกรึบกรึบเลยครับให้มันเข้าที่ของมันนะครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับไฟผ่าหมากอะไรเหมือนเดิมนะครับวิทยุสวยๆเนียนๆนะครับต่างจากรูปเดิมนะครับ เนียนกริบนะครับเหมือนของติดมากับรถนะครับ ซึ่งวิทยุ GA กับ GL เนี่ยมัน สามารถเสียบใส่ด้วยกันได้เลยนะครับ มีลำโพงมารอมีสายไฟมารอแล้วไม่ต้องแปลงอะไรเลยครับเสียบใส่ได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซเว่นก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เซเว่นด้วยนะครับสวัสดีครับ